พี่น้องครับ อะไรคือคำว่าฮาซัด หึงสาริษยาเนี่ย คำว่าฮาซัดพี่น้องนะ ฮุวา ตะมันนี ซะวาลิ เนียมะติน ไกร ซะวงกานัต เนียมะตาดีนิน เอาดุนยา เดิมทีคำว่าหึงสาริษยาฮาซัดพี่น้องครับ ต้องการให้เนียมัตของผู้อื่นนี่สูญหาย ไม่ว่าจะเป็นดุนยาหรืออาคิเราะห์ ยังไม่พี่น้องครับ ทุกวงการ ต้องยอมรับว่าอิบลิสชัยฏอนอะลัยฮิละนะตุลลอฮ์พี่น้อง อิบลิสนี่มันจะเข้าไปทุกกลุ่มเลย เอ๊ะ นาว่าโบโตยมัมโบถูกครู นาว่าไม่นะ อิบลิสไม่เข้าแก่พี่น้องเนาะ เราว่านั่นเนาะ มันเกรงใจบันมึง ไม่พี่น้องครับ ยิ่งบันใหญ่เท่าใดแล้วมันส่งตัวเติบเข้าไปเท่านั้น อิบลิสนี่มันชังพี่น้อง อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้เซฟ ไอ้เย็บ ไอ้เท่ง ไอ้ทองดอก ไอ้ส่งไอ้นี่ไปพอ แต่นูถูกครูนูพี่น้อง เอาเลย ข้าถูกครู อิบลิสว่าต้องส่งไอ้ดิ มือขวาไป โตยมัมพี่น้องฮะ อิบลิสว่าจัดตัวดีครับ ถ้าตัวอ่อนๆ นั้นไม่น่า เพราะฉะนั้นฮาซัดตัวนี้พี่น้องครับ เข้าทุกกลุ่ม อยู่ทุกวงการ เอาตั้งแต่ระดับรากหญ้าพี่น้องเนาะ ชาวบ้านธรรมดานี่พี่น้อง ตัดยางก็หึงสากัน ของมันออกมาก ของเราออกอิด ของมันก็ซื้อแพงนะ ซื้อขี้ยาง ของเราก็ซื้อถูก เอาที่นั่น จนกระทั่งโบค้าขายพี่น้อง โบเรานี่ส่วนมากมุสลิมต้องยอมรับว่าถ้าขายของเหมือนกัน ขายเคเคพี่น้องนะ อยู่กันได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ยังทุกวงการ